ไก่จ๋าเธอรู้ไหมว่าเสียงใครนี่ประมาณนี้จ้ะ
ไก่จ๋าเธอรู้ไหมว่าเสียงใครนี่คือเพลงเขาอ่ะของศิลปินอะไรฮะบอดี้สแลม
เอ่อไม่ใช่ฮะเอ่อ
ไก่จ๋า
พี่สายันสัญญาจ้ะ
พี่สายอ๋อพี่สายสัญญา
ครับผม
ร้องเป็นบาราบูดัสเชียวอืม
ไก่จ๋า
ไก่จ๋า
ยอง ยองกินข้าวมันไก่
อ๋อยัง ยังเป็นของมาริโอ
ยองกินข้าวมันไก่
เอ้ย
มาริโอ
ร้องต่อเลยแล้วกัน
ต่อต่อ
ครับพี่เอ่อไก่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 ประมาณนี้ พี่ไม่เคยฟังเลย
เดี๋ยวฟัง
ไหมรู้จัก
เพลงนี้
ไม่เคยฟังเพลงอะไรอ่ะ
ไหม
เพลงพี่เท่งไง
เพลงอะไรนะ อ๋อเพลงพี่เท่งโอเค
ใช่
เออไม่เคยฟังจริง เธอต้องสู้เต้าไก่จ๋า
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
ไก่อยู่ในเอาไก่ย่างถูกอ่ะได้เออเผามันถูกไหมเสียบอ้าวเสียบตูดซ้ายอ้าวเสียบตูดขวา
จะถูกไหมเสียบ ร้อนจริงๆร้อนจริงๆเลย
จริง ๆร้อนจริง ๆร้อนจริงๆ
เออ
อืมนี่ไงตึบเลย
มาริโอ
คือคิดไว้จะร้องเพลงเนี้ย
อืมไม่ทันแล้ว
ครับพี่ ไก่ ไก่ต้มไม่มีไก่ ไก่
ไก่ต้มครั้งที่หนึ่ง
ไก่ ไก่แค่
ไก่แจ้ครั้งที่สอง
อืม
ครับครับ
ไก่ฟ้า โอ้ย ไม่มีอะพี่จำไม่ได้แล้วอะ
มีไหมมีไหมมีใครนึกออกไหมช่วยพี่อ้อหน่อยสิไก่ไก่ love you เพลงไก่ love you
แล้วพี่มีไหม
ทุกคนก็คิดไม่ออกเหมือนผมเลยเนี่ย
เออ ปีกไก่แค่ไหนอ๋อปีกไก่ ปีกไก่แค่ไหนถึงว่าโอ้ย
โอ้โห
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ไม่มีไม่มีเพลงนี้
อย่างนี้ก็ได้เหรอได้หลายเพลงเลยนะเนี่ย
เพี้ยนเสียงเพี้ยนวรยุกต์
ถ้าอย่างนี้ได้ได้หมดเลยเนี่ย
ให้ ฉันให้มาริโอ มาริโอถือว่าเป็นผู้ชายฉันให้ผ่านแต้วตาเธอ เธอร้องทีทีจะปีกไก่แค่ไหน
ปีกไก่แค่ไหนถึงเอาเอาว่าไก่
เออผ่าน ฉันให้ ถือว่าเป็นการเป็นการ
ได้ด้วยเหรอพี่
ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์
เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรนะอีแก้วปิ้งไก่ใช่ป่ะ
ใช่เหรอ
อีแก้วปิ้งไก่
อ่าอ่าได้เหรอ
ขายดีขายดีได้
เออ
มีนะมีนะเพลงเนี้ย
ต่อ มีให้
โคตรโกงเลยพี่ เดี๋ยวก่อน
อย่าไปกลัว
เฮ้ยมันมีจริงๆอ้อ
โอ้ยช่วยคิดสุดฤทธิ์
นั่นไม่ใช่เพลงไง
มีใครที่ลองอีก ช่วยพี่โอ๊ตหน่อยเร็วพี่ชาย อะไรอะไร
พี่อะไรพี่
อะไร
อ๋อ
ไก่ไหมครับไก่ซื้อไหมครับเออตกรอบไปได้เลยตั้งแต่รอบแรก ไก่ไหมครับไก่ซื้อไหมครับ
จะกลับแล้วครับ
ร้องร้องร้องมา
ไก่ไหมครับ ไก่ซื้อไหมครับ จะกลับแล้วครับ เพลงนี้ จะกลับแล้วไก่
มาริโอทำอะไรก็ได้อะให้
ได้เหรอ
แต้ว
มันไม่แฟร์เลยอ่ะ
แต่คุณแม่มาแล้วนะแต้ว คุณแม่คุณแม่
แม่ พี่เอกกี้แกล้ง
เป็นกระเป๋าพี่เช็คแล้วใช่ไหมคุณแม่ เราเช็คแล้ว.